ค่ะ แซ่บด้วยกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ค่ะ เราก็ทำพะโล้ง่ายๆให้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นไปด้วยเลยค่ะ ค่ะ ผักบุ้งที่มีค่ะ เส้นที่ลวกแล้วเนาะ ค่ะ เตรียมเส้นเสร็จเนาะ หาของที่เราชอบ อันนี้ค่ะ ชอบปีก ชอบอะไรนะ ได้มาหนึ่งน่อง เพิ่มไข่ไปหนึ่งฟอง ตัดไข่ก่อน บิสมิลลาห์ ปรุงรสตามใจชอบเนาะ ใส่พริกเลย ต้นหอม พริกไทยดำ น้ำส้ม น้ำปลา น้ำตาลจิ๊ดหนึ่ง ใส่พริกป่นไปแล้ว เอ้ย ใส่พริกเผาไปแล้วก็โรยด้วยพริกป่นอีกนิดหน่อย ค่ะ ตักน้ำขึ้นมาใส่เลย ขาดไม่ได้เลย กระเทียมเจียว อ่ะ โรยหน้าอีกนิดนึง จะได้ความสวยงาม ค่ะ แซ่บด้วยกันเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นพะโล้ <laughs> เมนูดัดแปลงมาจากเมนูลูกค่ะ เยี่ยมเลยนะเนี่ย แซ่บๆด้วยกันดีกว่า เปิดฉากก่อนเลย บิสมิลลาห์ ไข่ไปก่อนเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มัสลามา บ๊ายบาย เชิญแซ่บค่ะ แซ่บๆ แซ่บๆ ค่ะ